ค่ะกลับมาพบกับถอดสลักข่าวในช่วงสุดท้ายนะคะวันนี้เรามาพูดคุยกันในประเด็นของศาลรัฐธรรมนูญและการทำหน้าที่นะคะตามรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเด็นของประชาธิปไตยนะคะอยู่กับรองประธานกวป.นะคะ กลุ่มวิทยุชุมชน ประชาชนใช่ไหมคะวิทยุประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนะคะทำไมกลุ่มวิทยุชุมชนนี้จึงให้ความสำคัญกับการสร้างประชาธิปไตย
ครับ เพื่อประชาธิปไตยครับ อย่างที่ผมเรียนไปคราวแรกครับว่าคำว่าประชาธิปไตยเนี่ยมีความหมายสำหรับประชาชนมาก
ค่ะ อืม
มันหมายถึงสิทธิเสรีภาพนะฮะรวมถึงการอยู่ดีกินดีของประชาชนด้วยบ้านเมืองใดที่มีประชาธิปไตยเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าประชาชนของเขาเนี่ยมีสิทธิเสรีภาพนะ
ค่ะ อืม
แต่วันนี้ เราได้เห็นนะครับว่าปรากฏการณ์ในบ้านเราเนี่ย
ค่ะ
มันเหมือนกับเป็นประชาธิปไตย
อืม
แต่มันมีเผด็จการแอบแฝงอยู่ด้วยนะ
ค่ะค่ะกลุ่มวิทยุชุมชนวิทยุชุมชนนี้เป็นเหมือนสถานที่ที่เป็นแหล่งเรียนรู้ของพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับเรื่องประชาธิปไตยที่สำคัญมากเลยใช่ไหมคะตลอดเวลาหลังจากการรัฐประหารเป็นต้นมานี่มีบทบาทสูงมาก
ครับผม คือในส่วนของ บรรดาผู้ติดตามเราเนี่ย
ค่ะ
ไม่ใช่ตาสีตาสานะฮะ
อืม
เป็น บางครั้งเนี่ยเป็นคนจบสูงสูงนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเราแบบบ้านๆนะ
อืม แล้วก็ได้ยินมีการออกมา ด้วยกับการชุมนุมที่หน้าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีคนที่ออกมาบอกว่าคนที่มาชุมนุมนี่ไม่เป็นพวกไม่รู้เรื่องไม่รู้รัฐธรรมนูญไม่มีความรู้อะไรอย่างนี้มองไงคะ
ผมเรียนอย่างนี้ดีกว่าครับนะว่าวันนี้เรามองว่าปัญหาเนี้ยจะกลายเป็นวิกฤตนะ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นวิกฤตที่สำคัญนะ แล้วก็ถ้าปล่อยเอาไว้อย่างเงี้ย คงจะไม่มีทางออกครับ
ค่ะ
ดังนั้นแล้วเนี่ยเราจึงร่วมกันคิดนะฮะ ร่วมกันที่จะ อยากจะบอกให้สังคมได้รู้ว่าถ้าวันนี้ เรายังกลัวอยู่เหมือนกับวันนี้เราเหมือนกับคนสู้กับผี
อืม
นะเหมือนคนสู้กับผีนะจริงๆแล้วเนี่ยผีมันต้องแพ้คนนะเพราะว่าบ้านเมืองเราเจริญแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะแต่ปรากฏว่า ผีตัวนี้มีอิทธิฤทธิ์มากนะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็มีฤทธิ์มีเดชนะสิ่ง
หรือว่าประชาชนเรากลัวไปเองหรือเปล่า
ใช่ครับฮะคือพูดง่ายๆว่าเกิดจากความกลัว
<laughs> นะคะ อืมค่ะอันนี้
นะฮะกลัวในอำนาจกลัวใน ฤทธิ์เดชนะฮะ
อืม
จนสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าหากว่าประชาชนเนี่ย เริ่มเรียนรู้มากขึ้นก็ความกลัวเริ่มน้อยลง
ค่ะความรู้ก็ทำลายความกลัวความมืดนะคะค่ะ
นะ ฮะใช่ฮะความรู้เนี่ยจะทำลายความกลัวครับ
ค่ะค่ะ
คือวิทยุชุมชนเนี่ยผมอยากให้มองภาพครับว่าเราเป็นสถานีวิทยุชุมชนที่ต่อสู้แบบใช้สติปัญญา
ค่ะ
กลุ่มกวป.เราเป็นแบบนั้น
ค่ะ
นะ
ค่ะ
เราติดอาวุธทางปัญญากันครับ
ค่ะภาพในสื่อเนี่ยบางทีก็ยังให้ภาพของพี่น้องประชาชนที่หน้าศาลรัฐธรรมนูญว่ามีการใช้ความรุนแรงหรือว่ามีการใช้คำพูดที่ หยาบคายตรงนี้คิดว่าจะอธิบายกับสังคมยังไงบ้าง
ผมยอมรับครับนะฮะ ด้วยความที่ว่าเราเป็นวิทยุชุมชนเราติดมาตั้งแต่ต้นพอมาจัดเวทีเนี่ยด้วยความที่เรามาเองไม่มีการเทรนไม่มีอะไรเลยนะไม่มีใครสนับสนุนเราทั้งสิ้น
ค่ะ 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 คือมาด้วยใจ
มันด้วยใจมันออกภาพเราไปยังพอเรามี
ค่ะ
feedback กลับมาเนี่ย
ค่ะ
เรารับฟังความคิดเห็นครับแล้วเราก็พูดคุยกันว่าต้องเปลี่ยนท่าทีเปลี่ยนบทบาทฮะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เราจะได้เห็นครับว่าท่าทีบทบาทของเราเปลี่ยนไปฮะ
ค่ะ
เพราะเรารับฟังความคิดเห็นก็บอกแล้วเรารับฟังความคิดเห็น
อืม
ทุกฝ่ายอยู่แล้วฮะ
ค่ะ
ส่วนเรื่องของประเด็นที่มีข่าวนะครับนะฮะที่ว่ามี กลุ่มใช้คำว่ากลุ่มคนเสื้อแดงที่ร่วมชุมนุม ทำร้าย เจ้าหน้าที่จาก สงฆ์เนี่ยฮะ
อืม
เนื่องจากว่าจะมาจับสงฆ์เนี่ยก็ต้อง ชี้แจงอย่างนี้ครับว่า แท้ที่จริงแล้วเนี่ยเป็นพี่น้องเราไปห้ามนะฮะ
อืม
ชายที่เห็นในภาพนะฮะ
ค่ะ
เราไม่ได้ ไปทำร้ายเขาแต่เรา แย่งเหล็กแป๊บในมือเขาเนื่องจากเขาจะก่อความรุนแรงครับนะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า
อืม
คนที่มาร่วมชุมนุมของเราเนี่ยมีใครบ้างครับแต่ถ้าเราพบเห็นเหตุการณ์ความรุนแรงเนี่ยเราจะระงับนะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เราต้องการที่จะชุมนุมด้วยวิธีสร้างสรรค์นำเสนอนะฮะให้เห็นว่า
อืม
ข้อเปรียบเทียบต่างๆแล้ว สิ่งนั้นมันคือเราไม่ได้ปลุกระดม
ค่ะ
เราอยากจะให้ คนฟังนะฮะคนที่ติดตามเราเนี่ยได้เข้ามาคิดด้วยตัวเอง
ค่ะ
วันนี้เราได้เห็นภาพนะครับว่าจากวันแรกที่มีเพียงแค่200คนอย่างที่ออกข่าววันนี้ก็ยังออกข่าว200 แต่เมื่อวานนี้หมื่นกว่าคนครับ
อืม ค่ะ อืมค่ะค่ะ
เมื่อคืนนี้หมื่นกว่าคน
ก็ถือว่าเป็นมติของพี่น้องประชาชนนะคะที่อยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงก็แล้วทิศทางข้างหน้าจะต่อไปจะอย่างไรคะจะชุมนุมกันไปจนถึงเมื่อไหร่มี
ครับผม
มาตรการมีแนวทางยังไงบ้างในข้างหน้า
ถ้าถามว่าทิศทางจะเป็นอย่างไรครับเราประเมินสถานการณ์นะฮะ
ค่ะ
ที่สำคัญคือเรากำลังจะชี้ทางออกที่สำคัญครับคือวันนี้เราเห็นนะว่าจุดอ่อนก็คือว่าถ้าเราไม่กล้า
อืม
ถ้าประชาชนไม่กล้านะฮะ
ค่ะ
บ้านเมืองก็ต้องเป็นอย่างนี้ตลอดเวลา
อืม
เราออกมาแสดงความกล้าของประชาชนครับนะ
ค่ะ
แล้วก็ เราได้เห็นครับว่าถ้าสภาเนี่ยไม่สามารถแก้ปัญหาได้ก็น่าจะเป็นหน้าที่ของรัฐบาลครับ
อืม
รัฐบาลเนี่ยควรที่จะออกเป็นพรก นะ
อ๋อค่ะ
ออกพรกสอบถามพี่น้องประชาชนแล้ว
พรก ค่ะ
ว่า ต้องการที่จะ ล้มล้างผลพวงจากการรัฐประหาร19 กันยาไหม
อืมอืมอืม
นะฮะ สอบถามไปเลยครับ
ค่ะ
ทำเป็นการสอบถามคล้ายๆกับ ทำประชามติแล้วก็ถามแล้วว่าต้องการได้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไหม
อืม
นะที่มาจากประชาชน
อืมค่ะ ก็ตอนนี้ก็ต้องบอกว่ากลไกของรัฐเองเนี่ยนะคะต้องพยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดถ้าเกิดเป็นกลไกของรัฐสภาเนี่ยก็ทำหน้าที่ของตัวเองเถอะไม่อย่างนั้นพี่น้องประชาชนต้องลำบากเดือดร้อนนะคะออกมาตากแดดกันร้อนมากเลยนะคะเพื่อที่จะมาเรียกร้องให้รัฐสภาทำหน้าที่นี้ก็
ถูกครับนะ บ้า ครับนะท่านต้องเข้มแข็งนะฮะ
สำคัญมากค่ะค่ะ
ผมยืนยันนะว่าท่านต้องเข้มแข็งและท่านต้องรู้ว่าท่าน มีอำนาจเต็มที่ตรงนั้น
ค่ะ
ท่านต้องเดินหน้าในสภาท่านอย่าลืมนะครับว่า บรรดานักการเมืองที่เข้าอยู่ในสภานะ
อืม
ท่านได้รับฉันทามติจากประชาชน
ค่ะ
ดังนั้นแล้วเนี่ยท่านบอกอะไรกับประชาชนไว้ประชาชนจึงเลือกท่านมา
อืม
ดังนั้นนี่คือหน้าที่ของท่านที่ต้องทำตามฉันทามติของประชาชนที่มอบอำนาจกับท่าน
ค่ะ
ในสภาปัญหาของบ้านของเมืองเนี่ยวันนี้ ผมเรียนด้วยความเคารพครับว่าพวกผมทั้งหมดเห็นด้วยอย่างยิ่งครับว่าต้องเอาปัญหาไปแก้ในสภาครับ
อืม
ไม่ใช่เอามาแก้ข้างนอกกันแต่วันนี้ปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะ
ค่ะแต่อันนี้ก็ ค่ะ
มันเป็นสิ่งที่เราต้องมาถามความชอบธรรม
ค่ะค่ะเพราะว่าถ้าประชาชนไม่ออกมาบางทีผู้มีอำนาจนี่ก็ไม่รู้ว่าประชาชนเนี่ยมี ต้องการมุ่งมั่นที่จะได้ประชาธิปไตยหรือเปล่าใช่ไหมคะแล้วคนพี่น้องที่มาร่วมชุมนุมเนี่ยมาจากที่ไหนกันบ้างเป็นคนกรุงเทพเป็นส่วนใหญ่ไหมคะหรือว่ายัง
ครับ เริ่มต้นเนี่ยจะเป็นกรุงเทพและปริมณฑล
ค่ะ
ทางสมุทรปราการนนทบุรีปทุมธานีแล้วก็กรุงเทพมหานครครับแต่วันนี้พี่น้องเรา
ค่ะ
ที่ติดตาม จากวิทยุชุมชนด้วยการออนไลน์นะฮะทางอินเทอร์เน็ตบ้างอะไรบ้างครับพอทราบข่าวเนี่ยแล้วก็ เรานำเสนอด้วยหลักการและเหตุผลแล้วก็เชิญชวนด้วยว่าถ้าเรามีเหตุผลเรามีหลักการให้ท่านออกจากบ้าน
ค่ะ ค่ะ
มาช่วยกันนะมาสั่นรับ
ค่ะขณะนี้แกนนำก็ถูกฟ้องร้องดำเนินคดีแล้วใช่ไหมคะถูกร้องทุกข์อะไรคะร้องโทษร้องทุกข์กล่าวโทษแล้ว
ครับ
หวั่นเกรงอะไรบ้างไหมคะ หรือว่าชินแล้วเพราะว่าวิทยุชุมชนนี่โดนคดีมาเรื่อยๆนะคะ
เรื่อง
ตั้งแต่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยมา
<laughs> ขอบคุณอาจารย์ครับนะฮะต้องบอกว่าชินแล้วครับนะฮะนะฮะ
นะคะ ชินแล้วนะคะค่ะก็เป็นนักสู้เพื่อสิทธิเสรีภาพบางทีก็ต้องเจอกับสิ่งเหล่านี้นะคะเพราะขณะนี้เราก็ยังมีนักโทษการเมืองที่ยังเป็นปัญหาของสังคมไทยไม่น่าเชื่อในสังคมที่ยืนยันว่าเป็นประชาธิปไตยแต่มีนักโทษการเมืองนะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสมศักดิ์ล้อเพชรรุ่งเรืองมากนะคะที่มาร่วมรายการพรุ่งนี้ยังมีการชุมนุมไหมคะ
ครับ ใช่ครับนะฮะ อ๋อต้อง
ยังมีการยุติการชุมนุมพรุ่งนี้ไหมคะไม่มีใช่ไหมคะ
ขออีกสักนิดนะฮะคือ มีข่าวมาว่าเราจะยุติการชุมนุมพรุ่งนี้ก็ยืนยันครับนะฮะว่าเรายังชุมนุมต่อเนื่องครับนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เรายังชุมนุมต่อเนื่องไปนะฮะตลอดครับนะฮะ
ค่ะ
ข่าวที่ออกมาว่าเราจะยุติการชุมนุมพรุ่งนี้ครับนะฮะ ก็ไม่ทราบนะครับว่าทำไมออกข่าวในลักษณะนี้แบบนี้ออกมาครับนะหรือว่าเกรงกลัวว่าประชาชนจะมาร่วมกันมากก็ไม่ทราบนะฮะ
อืม ค่ะ ก็ขอให้การชุมนุมนะคะเป็นไปโดยสงบเรียบร้อยนะคะแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนมีโอกาสที่จะได้แสดงความคิดเห็นนะคะอย่างเต็มที่แล้วก็ให้สื่อมวลชนนี้ทำข่าวตรงไปตรงมาดีกว่านะคะค่ะวันนี้ก็หมดเวลาของถอดสลักข่าวแล้วนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสมศักดิ์มากค่ะค่ะขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะแล้วก็หวังว่าจะได้มีโอกาสพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ ถูกครับนะ ครับผม